สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องโรแมนติกมาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับ จะไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่ วันนี้จะเน้นไปที่ความสวีทความหวานเพื่อกระตุ้นให้คู่รักเกิดความโรแมนติกและเกิดความเสน่หาต่อกันนะครับ ในชื่อเรื่องที่ว่านอนหนุนตักกระตุ้นอารมณ์รักได้ กระตุ้นได้ยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็คัดสรรมาจากประสบการณ์โดยตรงของตัวผมเอง เพราะตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนหนุนตักมากๆเลยฮะ ผมมีความรู้สึกว่าเวลาการที่เราได้นอนหนุนตักใครสักคนเนี่ย เหมือนเขาเสียสละขาเขาให้เราหนุนนะฮะ เพราะบางทีผมหลับไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังนั่งให้ผมนอนหนุนอยู่อย่างนั้นนะ ผมยังรู้สึกเฮ้ยมันอบอุ่น มันมีความสุข มันได้รับความรัก จากคนที่เรารัก ออกมาสัมผัสผ่านภาษากายได้เต็มที่นะครับไอการนอนหนุนตักเนี่ยผมแบ่งเป็น2เคสแล้วกัน เคสแรกคือผู้ชายนอนหนุนตักผู้หญิงกับอีกอันหนึ่งคือผู้หญิงนอนหนุนตักผู้ชายนะฮะเอาผู้ชายนอนหนุนตักผู้หญิงก่อน เวลาสมมุติถ้าแฟนคุณเหนื่อยๆกลับมาจากทำงาน หรือว่าเวลาที่เขาเครียดหรือมีปัญหาหน้าตาขมุกขมัวเนี่ยลองเสนอดูว่า คุณหรือตัวเองมานอนตักเขาไหมเดี๋ยวนวดขมับให้อะไรอย่างเงี้ยลองเสนอดูนะฮะแล้วถ้าสมมุติเขามานอน ที่ตักของคุณเนี่ยคุณก็ต้อง นวดขมับให้เขาให้เป็นนวดขมับคือการใช้นิ้วโป้งเนี่ยคลึงเบาๆบริเวณเนี่ยฮะไม่ต้องทำแรงนะฮะทำเบาๆแล้วผู้ชายหรือนิ้วชี้ก็ได้ฮะนิ้วชี้นิ้วกลางสองอันทำแล้วเขาจะรู้สึกผ่อนคลายนวดขมับนวดศีรษะอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้นอนพักบนตักคุณแล้วคุณถ่ายทอดความรักให้เขาผ่านนิ้วมือนะครับด้วยการบีบนวดศีรษะและขมับทำเบาๆนะครับอย่าไปทำแรงแล้วก็ทำให้เขาเพลินๆให้เขาได้หลับสัก30นาทีสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกได้เลยว่าความรักจากคุณเนี่ยมันถ่ายทอดผ่านนิ้วมือผ่านความใส่ใจ ผ่านความดูแลให้ความอบอุ่นไปสู่เขานะฮะอันนี้จะเพิ่มเสน่หาเพิ่มความมี passion ให้ความรักของคุณเนี่ยมันยืดยาวให้มันเป็นการปรนนิบัติอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้ยากเลยที่ผู้หญิงจะทำให้คนที่รักนะครับและผู้ชายจะได้รับความรู้สึกนั้นไปเต็มๆต่อให้เขากระเลวกระลาดแค่ไหนนะถ้าสมมติเขาเหนื่อยกลับมาจากทำงานเขาเครียดมากับลูกน้องมีปัญหาการเงินมามีความทุกข์มาอย่างเงี้ยถ้าคุณใช้วิธีนี้ให้เขานะ อะไรๆมันจะดีขึ้นนะครับเวลาสมมติผมแนะนำนะถ้าแฟนเขาบอกว่าทำงานเครียดทำงานเหนื่อยยุ่งอันนู้นนี่หงุดหงิดใส่อะไรเงี้ยแทนที่คุณจะไปทะเลาะใส่หรือไปเถียงเขาหรือไปแบบ จิกถามคาดคั้นทำไมกลับดึกทำไมประชุมอีกแล้วไม่เห็นโทรบอกเลยไลน์ไปทำไมไม่อ่านอะไรเงี้ยอันเนี้ยเหมือนไปโยนกองไฟใส่เขาที่กำลังมีความทุกข์อยู่แต่สมมติถ้าเขาเครียดเขาไม่อ่านไลน์ไม่อะไรกลับมาหน้าเหนื่อยๆเงี้ยเรียกมานอนตักแล้วบีบขมับนวดให้เบาๆเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันเลยกับการที่เราไปแสดงความฉุนเฉียวใส่แต่ถ้าเราเอาความรักใส่ให้เขาไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวความรักมันจะตอบคืนกลับมานะครับลองปรับดูอันเนี้ยความนุ่มละมุนความอ่อนโยนของผู้หญิงเนี่ยเอาชนะได้ทุกอย่างแล้วก็ซื้อใจผู้ชายได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้มาฝากไว้อ่ะส่วนอีกแบบหนึ่งคือแบบที่ ผู้หญิงนอนตักผู้ชายนะฮะอันนี้สำหรับผู้ชายนะจะได้ความรู้สึกน่ารักจากผู้หญิงคนนั้นนะฮะผมชอบเวลาที่มีคนมานอนตักผมแล้วก็นอนแล้วก็สมมตินอนเล่นพูดคุยกันอยู่ถามนู่นถามนี่แล้วก็นอนแล้วมือซนอ่ะ นอนอยู่บนตักก็จริงแต่มือขึ้นมาจับเกาคางผมเล่นเล่นเข่าผมหรืออะไรเงี้ยหรือลูบหน้าเกาหูอะไรเงี้ยหรือบางทีนอนอยู่บนตักแต่ดึงแขนผมไปกอดเอาไว้ไปกุมมือไว้บีบมือเล่นชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกผูกพันน่ารักนะฮะแล้วมันใกล้ชิดกันอะการที่ มีคนนอนอยู่บนตักเราอย่างเงี้ยบางทีผมก็จะลูบตัวเขาเล่นลูบแขนลูบก้นอะไรแล้วแต่ความทะลึ่งหรืออารมณ์ใน moment นั้นถ้าอารมณ์รักอยู่ก็ลูบแขนเล่นเขาก็ลูบผมผมก็ลูบเขาแต่ถ้าอารมณ์ทะลึ่งก็จะลูบไปถึงก้นหรือหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็น moment แล้วแต่คู่รสนิยมแต่ละคู่ไม่เหมือนกันแต่ว่าการที่บางทีคุณไปขอนอนหนุนตักเขาว่าผู้ชายไม่ได้รังเกียจนะผมว่าถ้าผู้ชายเขารักคุณนะเขาจะรู้สึกว่ามันน่ารักมันน่าเอ็นดูมันอบอุ่นแล้วบางทีสมมุติถ้าผู้หญิงนอนอยู่บนตักหรือผู้ ใครก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อยู่บนตักแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก้มลงมาจูบหรือโน้มคอให้เขาลงมาจูบเนี่ยมันก็เป็นท่าจูบอีกท่าหนึ่งที่สร้างความโรแมนติกสร้างความรักปลุกไฟรักให้มันกระพือได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากไว้ในคลิปนี้สั้นๆเป็นเทคนิคสร้างความผูกพันสร้างความเสน่หา จุดไฟรักให้ที่บางคู่อาจจะเริ่มมอดไปแล้วถ้าใช้ไอ้เทคนิคนอนตักมาเล่นกันเนี่ยไอ้ไฟรักที่มันเริ่มมอดเนี่ยมันอาจจะคลุกรุ่นขึ้นมาใหม่แล้วมันจะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ย มีความสุขมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครมีคำถามหรือมีเรื่องอยากปรึกษาในเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องบนเตียงนะครับทักผมมาได้ใน LINE แอดที่ถ้าดูอยู่ใน Facebook LINE แอดอยู่ข้างบนนะฮะเป็นลิงก์นะครับถ้าดูอยู่ใน YouTube จะอยู่ข้างล่างและตอนนี้ผมมีกลุ่มปิดใน Facebook นะครับชื่อว่ากลุ่มSecret Room นะฮะจะรับแต่สาวๆเพื่อที่จะได้เข้ามาพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือแลกเปลี่ยนเรื่องราวสนุกๆหรือเรื่องสยิวหรือเรื่องตื่นเต้นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเรื่องความรักกันในกลุ่มนี้นะฮะใครอยากเข้ากลุ่มก็มีลิงก์อยู่เหมือนกันใน Facebook อยู่ข้างบนใน YouTube อยู่ข้างล่างคุณก็แค่กดลิงก์แล้วก็ขอแอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีตัวผม กับทีมงานแอดมินเนี่ยคอยสแกนนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้รูปจริงเป็นรูปสัตว์รูปสิ่งของรูปการ์ตูนรูปอวตารเงี้ยช่วยแสดงตัวตนมาในไลน์ผมหน่อยว่าอันนี้เป็นคุณนะคุณมีตัวตนนะคุณไม่ได้เป็นตัวปลอมเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในกลุ่มนะแล้วเวลาเข้าไปในกลุ่มแล้วรบกวนให้อ่านกติกาของกลุ่มนิดนึงนะครับว่าในกลุ่มเราเนี่ยมีกฎกติกาอะไรในการอยู่ร่วมกันจะได้ไม่ต้องโดนลงโทษในกลุ่มโดนขับออกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะจะได้อยู่ด้วยกันแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องบนเตียงกันอย่างมีความสุขและสนุกวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Best Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Best Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ advance แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ